สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐไม่ใช่ว่าจะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซิลิคอนแวลลีย์ในมลรัฐแคลิฟอร์เนียอย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีสำนักงานตัวแทนหรือว่ามีผู้แทนที่ทำงานในวอชิงตันดีซีเพื่อที่จะล็อบบี้ทางด้านกฎหมายสำคัญสำคัญนะครับ ตามกฎหมายของสหรัฐแล้วเนี่ยเขามีกฎหมายตัวหนึ่งเรียกว่า Lobbying Disclosure Act นะครับ บังคับให้มีการเปิดเผยนะครับว่าบริษัทใดเนี่ยใช้เงินจำนวนเท่าใดในการล็อบบี้นักการเมืองในสภาคอนเกรส เพื่อให้ออกกฎหมายเนี่ยตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ปรากฏว่าบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Amazon Apple นะครับ หรือว่าบริษัทอย่าง Facebook เนี่ยต่างก็ มีตัวแทนทำหน้าที่ล็อบบี้ที่นั้นหมดเลย ในไตรมาสที่สองเนี่ยปรากฏว่า Google เนี่ยใช้เงินมากที่สุดนะครับในเรื่องการล็อบบี้นะครับโดยใช้เงินไปห้าล้านเก้าแสนเหรียญนะครับรองลงมาก็คือ Amazon ใช้ไปสามแสนกว่าสามล้านกว่าเหรียญนะครับ ส่วน Facebook แล้วก็ Apple ใช้ไปสองล้านกว่าเหรียญนะครับน่าแปลกใจนะครับที่ Google เนี่ยต้องการล็อบบี้ประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง Immigration นะครับที่เกี่ยวข้องการว่าจ้างชาวต่างชาติเนี่ยที่มี ความสามารถนะครับให้เข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการล็อบบี้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับ พลังงาน ลมรวมทั้งระบบเทคโนโลยีระบบที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบินครับติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของกองทุนบัวหลวงครับ